16ครับประเพณีชักพระแข่งเรือในทะเลเพชรหลักเมืองมันอยู่ในสายน้ำไหมเพชรหลักเมืองอยู่ในสายน้ำไหมพลังใหม่ปากคลองอยู่ในสายน้ำก็หัวเรือสูสีดูดีมาแล้วจ้า
เอาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพชรหลักเมืองว่ายังไงเพชรหลักเมืองในสายน้ำไหนเพชรหลักเมืองในสายน้ำไหนเรือยังเคียงกันอยู่เรือยังเคียงกันอยู่พลังปากคลองพลังปากคลองหมู่ 7ของพี่พนาว่ายังไงว่ายังไงมาสู่ตรงที่สองแล้วยังคู่ขี้สูสีดูดียังมองไม่ออกยังมองไม่ออกว่าใครจะชิงชัยในวันนี้
ใครจะชิงชัยเพชรหลักเมืองในสายน้ำไหมพลังใหม่ปากคลองในสายน้ำไหมเอาเลย
เป้ ยาวเลย
งัดก็ต้องงัดเอาเลยตั้งงัดตั้งพายตั้งงัดตั้งพายพลังใหม่ปากคลองหัวโขนออกหลักแล้วเว้ย
มากันเลยคู่สี่สูสีดูดีกันเลยเอายังไงเอายังไงเพชรหลักเมืองเพชรหลักเมืองสับขึ้นมาเพชรหลักเมืองสับขึ้นมาพลังใหม่ปากคลองพลังใหม่ปากคลองมันไม่ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้เอางัดเข้ามาช่วยเข้ามาช่วยเข้ามาใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วว่ายังไง
เฮ้ยไอ้นู่นได้ดูนะ ไอ้บ้าชา
สายน้ำไหน ผู้ตัดสินตีธงไป